สวัสดีค่ะ โมยานทักทายจากประเทศ luxembourg ค่ะ วันนี้นะคะ แมวสีก็จะพาเพื่อนๆนะคะ มาดู CK Sportcenter ที่เล่นแบดมินตัน เทนนิส แล้วก็โบว์ลิ่ง แล้วก็มีร้านอาหารด้วยนะคะ จะเป็นยังไงพาไปดูกันค่ะ นี่ค่ะ ซี เค นิดเล็กนะคะ เช่านะคะ ถ้าไม่มีไม้ตีแบต
Identity card.
I don't <laughs> ยืมยืมยืมไม้แบตเขาต้องเสียคนละห้ายูโรแล้วก็ต้องเอา identity card ให้เขาด้วยนะคะ Who is it เนี่ย สวัสดีค่ะ พูดไทยได้ไหม
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
Speak Thai ฉันรักคุณเชงเชงเชงคนละห้ายูโรนะคะ แล้วก็ต้องมีเอาพาสปอร์ตให้เขานะคะ ชั่วโมงเท่าไหร่นะ one one hour how much นะ ฮะ seventeen สิบเจ็ดยูโร ฮะ three เอาคน a lot people อะ today อะ alone
Alone, you're alone? You play alone?
No who take the baby ใส่รองเท้าก่อน รองเท้าแบบที่มันยืดหยุ่นยูโรไม่แพงนะ วันนี้คนเยอะมากเลยอ่านะคะเพื่อนร่วมทีม
Game, hi!
Hi beautiful girl เมามันนะคะ ตีกันอย่างเมามันเลยค่ะ
Ah, just with you for me. Just send. I'll check which court.
แล้วนะคะ ดูนะคะอู้วันนี้คนเยอะมาก
Hi.
แล้วนะคะ ดูนะคะอู้วันนี้คนเยอะมาก
Hi.
ดูห้องแต่ละคนนะคะ มีห้องอาหารด้วยนะ แก้ผ้าไปเลย สาวๆเขาจะไปกินอาหารกันต่อนะคะ ถูกใจชอบได้นะคะ จีบได้
Mais c'est pas plus.
มาเลย girl
C'est parce qu'il a des problèmes avec les freins.
อายาอายา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะดอลลี
สวัสดีค่ะ
่
Hello.
Non, ça c'est pas la
ดีไฟ
Divine Mercy.
ดีไฟ โอเค
สวัสดีค่ะ
they, they are all single
Ah bon? T'as trouvé ça où?
single <laughs> จับอย่างนี้ด้วย
Il a beaucoup de parking ici.
โอเค
Single, ready to mingle. You have guys in the Thailand.
นี่ไงตา
Des, des L, des L quoi?
ตา
Except this one. <laughs>
โอเค บ๊ายบาย
Bye bye, Polly. See you, ah.
Have fun. See you.
ขอบคุณค่ะขอบ Thank you for invite me.
Let me know if you can come on Saturday, okay?
โอเค I hope it.
Ça, c'est sûr que
<laughs> บ๊ายบา ย
avec la même place.
บายพอลลี่โอเค บ๊ายบาย.